สำหรับการเจริญพระกรรมฐานความสำคัญที่สุดก็อยู่ที่ความเข้าใจถ้าว่าเราเข้าใจเสี็จแล้วผลในการปฏิบัติก็มีผลนี่สำหรับส่วนใหญ่การเจริญพระกรรมฐานนี่ไม่่อยสร้างความเข้าใจกันจึงไม่มีผล มักจะถือเอาเวลาหลับตาภาวนาเป็นสำคัญเราจะเห็นได้ว่าในสมัยมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชีวิตอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครูเวลาเทศจบปรากฏว่ามีท่านส่วนใหญ่ได้บรรลุมรคล แล้วก็ยังไม่ปรากฏว่าในสถานที่ใดที่ท่านท้ที่รับฟังจากคำสอนองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็ไปขมขักขม้นเรื่องการหลับตามากกว่าการคิดความจริงธรรมะขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตท,ที่จะมีผลจริงๆอยู่ที่ความเข้าใจเมื่อท่านนันหลเหล่านั้นฟังเทศจากพระพุทธเจ้า ฟังแล้วท่านก็คิดตามใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยเมื่อความเข้าใจเกิดขึ้นจิกาตก็ตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉตบาหานฉะนั้นต่อแต่นี้ไปก็เช่นเดียวกันผมจะถือเอาแนวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเป็นสำคัญเรื่องดับไฟใช้ให้มีการหลับตาจะถือให้น้อยที่สุด แต่ว่าจะพยายามสร้างความเข้าใจให้มากที่สุดเมื่อเราเข้าใจแล้วใช้อารมณ์นี้ไปพิจารณาใคร่โวนอยู่ตามปกติไม่ช้าอารมณ์ก็สามารถจะตัดกิเลสเป็นสมุทเฉทบาหารได้ดังนัสำหรับวันนี้ก็จะขอยย้ำเรื่องรูปเป็นสำคัญ ว่าการพูดเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสจะสัมผัสเรื่องใหญ่จริงๆที่พระพุทธเจ้าใช้ก็คือรูปมาดูตัวอย่างที่ท่านจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรงตรัสก,กับพระพาหิยะว่าพาหิยะเมื่อเธอเห็นรูปแล้วตรงทรรมจิตเพียงสัตว์ตวเห็น พระพุทธเจ้าตรัสเพียงเท่านี้ปรากฏว่าพระพายะสำเร็จอรหัตผลพร้อมไปด้วยปรีสัมพิทายานท่านสำเร็จได้ยังไงทั้งนี้ก็เพราะว่ากำลังใจของพระพายะนั้นพร้อมแล้วที่รับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อฟังก็เกิดความเข้าใจ ท้งนี้ก็เพราะว่าตามที่ทันตรัสว่าพาหิยะเธอเห็นรูปแล้วจงทำความรู้สึกแต่เพียงว่าสักแต่ว่าเห็นก็หมายความว่าเธอจงอย่าสนใจในรูปว่ารูปเป็นอนัตตาคำว่านัตตานี่เป็นตัวสุดท้าย รูปเป็นอน,นิจังหาความเที่ยงไม่ได้รูปเป็นทุกขังสภาวะของรูปไม่มีการทรงตัวแล้ก็รูปเป็นอนัตตามีการสลายตัวเป็นในที่สุดอันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณเมื่อเราฟังอย่างนี้แล้วก็พากันคิด ว่าที่องค์สมเด็จพระสมมาสัสมพุทธเจ้ากล่าวว่ารูปเป็นอนิจจังฟังแล้วต้องคิดคิดให้มันเห็นจริงๆว่ารูปมันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงตรงไหนใช้อารมณ์คร่ำให้มันเห็นเราเคยคิดบ้างไหมว่าร่างกายของเรานี่มันทรงสภาพ แล้วก็ร่างกายเขาของคนอื่นมันสรงสภาพตามปกติไม่มีการเคลื่อนไหวนี่ส่วนใหญ่ของคนมักจะคิดอย่างนี้ทั้งทั้งที่ความเปลี่ยนแปลงของรูปมันเป็นไปทุกทุกวินาทีที่เคลื่อนไปหรือว่าทุกๆุกขณะลมให้ใจเข้าให้ใจออกที่เคลื่อนไป นั่งมองดูสภาพของเด็กลูกของคนที่เกิดมาใหม่ๆโตแค่ไหนนึกถึงภาพออกมาที่แรกมันเล็กนิดเดียวการช่วยเหลือตัวเองก็ไม่มีเมื่อมันไม่มีแล้วช่วยไม่ได้ก็รมันยังเล็ก มีกำลังไม่พอแล้วต่อมาภายในไม่ช้าเด็กคนนั้นพลิกความได้พลิกหงายได้จุดนี้เราจะมองเห็นว่ามันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องโตเท่านั้นแหละมันขยับขยายไปไม่ได้เคยพูดไม่ได้มันก็ต้องไม่พูด เอ้ยช่วยเหลือตัวเองคิดความคิดไงายไม่ได้มันก็มันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วต่อมาร่างกายของเด็กมันก็เริ่มโตมาทีละน้อยละน้อยจชื่าทั้งถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวคิดถึงตอนนี้มันเที่ยงไหมถ้ามันเที่ยงมันโตขอมันได้ยังไง เพราะอาศัยการเคลื่อนไปของมันจึงเรียกความไม่เที่ยงเมื่อถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่แล้วความเสื่อมมันก็เกิดความสุดสมไหลเข้ามาทีละน้อยละนน้อยความเป็นคนแก่เริ่มเข้ามานี่ความผ่องใสของร่างกายค่อยๆสลายตัวไป มีแต่ความเศร้าหมองเกิดขึ้นตามลำดับยิ่งนานเท่าไร่ความเศร้าหมองก็มีมากขึ้นเท่านั้นในที่สุดเศร้าหมองปลายกดชัดจนกระทั่งในปลายกดความงามของร่างกายคนที่เคยสวยที่เคยมีความสง่างาม อายุย่างเขวายงสี่สบห้าดูไม่ได้แล้วกลายเป็นคนไม่มีราคานี่เราเห็นว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงถ้ารูปมันเที่ยงมันจะมีสภาพอย่างนั้นได้ไหมและในที่สุดรูปก็ไม่มีความหมายสำหรับบุคคลอื่นใดคือมันตาย ตัวนี้เราพิจารณากันในคำว่าไม่เที่ยงอย่างเดียวเป็นวิปัสสนาญาณในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าเรายังสนใจในรูปยังเอาจิตไปเกาะในรูปคิดว่ารูปคนนั้นสวยรูปคนนี้ดีปรารถนาอยากจะได้ เอาเข้ามาเป็นคู่ครองในรูปของเราเนี่ยมันจะเลวมันจะสรามขนาดไหนก็ตามจะเสื่อมจะโทรมเท่าไรก็ตามเราก็ไม่เคยจะคิดถึงคิดถึงว่ารูปเรามันดีอยู่เสมอใน,นอคำว่าดีตรงนี้มันดีเพราะอะไรเราจึงเห็นว่าดี ความเสื่อมความโทมันมีเป็นปกติตามีเห็นรูปรูปเราก็สามารถเห็นได้รูปของุคลอื่นก็สามารถเห็นได้รูปของวัตถุต่างๆที่ไม่มีชีวิตมันใหม่แล้วก็เก่าเก่าแล้วก็พังเราก็เห็นได้ โอ้เคยได้ยินเสียงก็พูดให้ฟังอยู่เสมอถึงความเปลี่ยนแปลงของโลกการสลายตัวของโลกเป็นอันว่าตาก็ตาดีหูก็หูดีแต่สภาพที่ไม่จำตามความเป็นจริงก็เพราะว่าใจมันชั่วใจมันไม่ยอมรับนับถือความเป็นจริง ถ้าเราแก้เราก็ต้องแก้ที่ใจแก้ที่แรกแก่ง่ายๆหาความไม่เที่ยงให้มันพบเสียก่อนนี่เป็นด้านของิปรสนาญานพยายามคิดไว้ดูไว้จำไว้พิจารณาไว้เดินไปในที่ทุกสถานเห็นคนเห็นสัตว์เห็นวัตถุ มองหาความจริงคิดหาความจริงให้มันพบว่ามีคนคนไหนบ้างมีสัตว์ตัวไหนบ้างแล้วก็มีวัตถุชิ้นไหนบ้างที่มันมีสภาพเทียงมันมีสภาพคงตัวเป็นปกติบางทีท่านนั้นหลายจะเห็นว่าแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดามีสภาพเทียง ถ้าความสดใสมันปรากฏมันเป็นท่าที่มีความเข้มแข็งมันเที่ยงเพราะความสนสายส,สดใสผ่องใสมันเที่ยงเพราะความสวยอาศัยความแจ่มใสเป็นสำคัญเราลงปล่อยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไว้ตามสภาพของมันโดยไม่มีการระวังสา เอตที่มีสภาพแจ่มใสความแจ่มใสไม่จะคลายตัวไปเพราะฝุ่นละออกมาเกาะตอนนี้เรายีให้ความแจ่มใสมันเที่ยงไหมมันหดตัวลงมันก็ไม่เที่ยงและในที่สุดเมื่อสิ้นอายุของมันก็จะสลายตัวไปไม่มีอะไรคงที่ สำหรับวันนี้เราก็มานั่งหาความไม่เที่ยงให้มันพบในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วเราจะนั่งคบมันอยู่เลยว่ารูปเนี่ยที่เราบูชาว่ามันดีเนี่ยมันดีได้ตรงไหนในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงแล้วอะไรที่มันตามมาบ้างสิ่งที่ติดตามมาคือก็ความทุกข์ ทุกตรงไหนทุกที่ใจเรามันเลวไปะยึดถือมันมากเกินไปถ้าใจของเราดีมีปัญญาใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ใช้รมจิตคิดข้นมนถูกทางที่เรียกรู้ว่าสัมมาทิฏฐิความทุกข์ของเราก็ไม่มีความทุกข์ไม่มีตรงมันมีไม่มีได้ยังไง พระพุทธเจ้าว่ารูไปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์เมื่อรูปมันไม่เที่ยงก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปรูปมันเป็นทุกข์ก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปใจเราจงอย่าทุกข์และก็ในที่สุดรูปมันเป็นอนัตตาก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปสำหรับใจของเรามันต้องเป็นนิจังคือปัญญอารมณ์เที่ยง ใจของเราเป็นสุขขังคือมีอารมณ์เป็นสุข <c oughs> ใจของเราเป็นอัตตาคือมีการทรงตัวให้ <c oughs> พูดดีผิดบาลีหรือเปลา่า <c oughs> ความจริงใจมีสภาพเที่ยงเราจะเห็นได้ว่าคนและสัตว์ที่ตายฟันตายแต่กายใจมันไม่ได้ตาย ถ้าใจมันตายด้วยการขึ้นสวรรค์การลงนรกการเป็นพรหมปานิพานมันก็ไม่มีมีสภาพของใจมันเป็นสภาพเที่ยงคือเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มีถ้าเป็นมีสภาพไปรู้จักการสลายตัวแต่ถ้อว่าเราต้องระมัดระวังใจของเราให้มันมีอารมณ์ผ่องใส อารมณ์ุ้งใจอย่าให้มันขุนมัวเพราะเราจะดีหรือว่าเราจะชั่วมันอยู่ที่ใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามนโนปุพังขมาธรรมามนโนเสธามนโนมยาทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จในใจเราก็เข้ามาขัดที่ใจ อย่าเข้าไปขัดที่รูปเวลาปฏิบัติกรรมฐานให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราฝึกจิตไม่ใช่ฝึกกายถ้ากายไปนั่งแข่งกันว่าฉันนั่งเด่นนานกว่าฉันยืนเด่นนานกว่าฉันเดินเด่นนานกว่าฉันนอนภาวนาเด่นนานกว่าตัวนี้ยิ่งเลวจัดมันเป็นมานะต,ตัวถือตัวถือตน เป็นการโอ้โอวดนำเอาปากิกเล็กเข้ามาใส่ใจนี่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ดีไอ้คำว่านานเนี่ยไม่ใช่ความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสมตรัสว่าธรรมของเราไม่ใช่ธรรมเป็นเครื่องเนินช้าต้องใช้การปฏิบัติให้มีความรวดเร็ว แต่เร็วก็ไม่ชินนั่งเร็วนอนเร็วยืนเร็วเดินเร็วเพรว่าเร็วนั่นก็คือสาวทำจิตให้มันเกิดความเฉลลาดให้จิตมันยอมรับนับถือข้ความเป็นจริงถ้าเราพิจารณาแต่รูปตัวเดียวเราก็เป็นอรหันต์ได้ท่านภายะท่านพิจารณาอะไรบ้างก็รูปตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเราตัดรูปเฟทน้ตัวเดียวอะไรมันจะเหลือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสถ้ามันไม่มีรูปมันมีเสียงได้หรือเปล่าแล้วก็มันจะมีกลิ่นได้ไหมหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถ้ารูปมันไม่มีที่อย่างเดียวไอ้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันจะมีได้ที่ไหนเพราะงันว่าเราก็ตัดตัวเดียว ตัดตรงไหนตัดทานรีว่าชาติพุทุข้าความเกิดเป็นทุกข์อะไรมันเกิดรูปไม่เกิดนี่เราพูดกันในแนวขออริยสัตว์เวลาที่เราเกิดจริงๆอยู่ในคันมันดาเรามองไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนจะเห็นควรจะเห็น ว่าเราเห็นภาพที่ว่าถ่ายรูปเต่พี่ในคันมันตั้งคู่เข่าขึ้นมายันอ,อกสภาพแบบนี้ต้องนั่งจมอยู่ในคันของมารดานับเดือนเหยียดแขนเหยหียดขาไปก็ไม่ได้ถายในก็ภายในคันของมารดาคือมดลกูกหรือะกระเพาะที่อาศัย เออเต็มไปด้วยความสปกปรกมันชุ่มไปด้วยเลือดเป็น,นัันมาราังไข่ที่จะปลากฏเกิดเป็นเด็กเ้วเรียกวันหานะมูรติมันจะเป็นต่อมเลือดมีผิวบางบางมีความนุ่มหุ่มห่ออยู่แล้วเจ้าเด็กที่เกิดก็ใช้นั่งบนเบาะน,นั่นแหละเขาเรียกกันว่าเบา ในบอะนี้ก็ชุ่มประเดยเลือดภายในกายเต็มไม่ได้เปื้อนตมลองนั่งคิดถึงสภาพว่ามันสะอาดและมันสะกะปรกถ้ามันสะอาดประจำเดือนของคนที่เขาเคลื่อนออกมามันก็ไม่ต้องล้างไม่ต้องชำระความจริงที่เราเรียกกันว่าประจำเดือนถ้าเขายังไม่มีคันมันเคลื่อนออกมาไข่แตกถึงเวลา เจ้าหานะมรติตัวที่รองมามันก็แตกแตกมันก็เป็นเลือดออกมาความจริงมันก็จะถือว่าสกปรกเกินไปสําหรับร่างกายก็ไม่มีแต่เราถือว่าสกปรกเป็นธรรมชาติความจริงมันไม่มีอะไรมากถ้าเรามองเห็นแต่ถ้าว่าภายในมันสกปรกเราลงนั่งนึกที่ว่าไอก,การนั่งคุดโคแบบนั้นมันสะดวกไหม <c oughs> มันสบายหรือมันมันลำบากและเยว่ามันลำบากถ้าเราไม่รู้มันจะมาจะลำบากยังไงก็ลองนั่งสภาพแบบเด็กในคันมันดาสักชั่วโม,มงเป็นยังไงไม่ต้องให้มันถึงวันถึงเดือนจะทนไหวไหม <c oughs> ถ้าทนได้มันทนแบบอาการฝืนแล้วเป็นไปตามปกติคำว่าทุกข์แปลว่าจำจะต้องทน นั่นมันนั่งด้วยอาการฝืนแล้วก็ถ้าเด็กที่อยู่ในคันมารดานีถ้ามารดาไหวตัวแรงๆเกินไปวิ่งเร็วเ็วเดินเร็วเร็วเด็กในนั่็หัวสันหัวกรอนไม่มีความสุขมันดากินของร้อยเกินไปก็เกิดอาการกระสับกระส่าย กเค็มเกินไปเปรี้ยวเกินไปเค็มเกินไปเด็กไม่มีความสุขแต่ว่าคนที่กิงคือมารดาไม่รู้ถ้าความไม่สบายเกิดขึ้นก็จะขยับกายเล็กน้อยมันดากระบอกเด็กเคลื่อนตัวไอ้เคลื่อนตัวนะั้นมันความจริงไม่ใช่เคลื่อนแบบสนุกสนานมันเคลื่อนเพราะมีความทุกข์มันทนจะไม่ไหว แต่ความเข้าใจของท่านมารดาบอกว่าเด็กแข็งแรงมันดิ้นได้เป็นอนุญาเจ้านั่นต้องทนทุกข์เพราะความเข้าใจผิดของท่านแม่นี่มันทุกข์มาตั้งแต่อยู่ในท้องชาจิุทุกขา์าใครมันทุกขนะ์นอีกกายมันทุกข์ถ้าไม่มีกายเียแล้วสภาพอย่างนั้นมันจะปรากฏไหมไอ้ตัวปวดตัวเมื่อยตัวอะไรตัวอะไรพวกนี้มันจะมีได้ยังไง นี่เมื่อคลอดจากคันมันดาออกมาแล้วร่างกายที่อยู่ในคันก็มันดาอาศัยไฟธาตุสร้างความอบอุน่นพอคลอดออกมาจากคันมันดากระทบอากาศภายนอกจะมีความหนาวจัดร้อนใจกว่าร่างกายก็เต็มไปได้วยความแสบเด็กต้องร้องเด็กร้องมาหมอทำแย่บางคนชมไหมเจ้าเด็กคนนี้ดีจริงๆออกมาร้องจ้าเสียงดังแข็งแรงดีมาก แต่ความจริงนั้นมันแสบกายมากกํามร้องดังแต่ความเข้าใจของท่านหมอํำแย่สมัยโบราณพลาดออกมาใหม่ๆเลือดตดกายรีบอาบตามให้มันสะอาดมันก็เลยหนาวใหญ่สมัยโบราณน,นี่เขปัจจุบันมมีความเข้าใจเด็กออกมาใหม่เขาเรียบสมรีเขาไปห่อตัวทันทีก็รักษาความอบอุ่น ตอนนี้แล้วก็พูดกันแค่ในคันเท่านั้นนะชาที่พุทธคขาความเกิดเป็นทุกข์ถ้าเราเกิดกี่ครั้งมันก็มีความทุกอย่างนั้นฉันเราจะ,สะแสวงหาความเกิดต่อไปไหมเราพอใจไหมในได้ของความทุกข์ถ้าเราพอใจในได้ของความทุกข์เราก็ละมิด ทำลายความดีให้สลายไปทรงความชั่วเขไว้หลงไหลฝ่ฝันในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสแล้วก็อารมณ์ที่เกลียดกรัวปฏิกรรมมาคุณเราทำอย่างคิดอย่างนี้แล้วก็มีหวังการเกิดไม่มีสิ้นสุดหรือว่าเรามีความโลภโกโทสันในทรัพย์สิน ไม่มีความรู้สึกไม่มีความเฉล,ลาดยละวัพย์สิ่ทั้งหลายเหล่านี้มันจะช่วยชีวิตเราได้เมื่เรามีความสุขหรือไม่ทรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขจุูบ้างเพราะอาศัยมันแต่ว่าทําพร้อมๆที่มันจะเราอาศัยมันได้มันมีความสุขแต่ว่ามันก็นํามาความทุกข์มาให้เราเพราะความเหน็ดเหนื่อยการละมัดระวังการหวงแหน เป็นอันวา่าตายแล้วแบกมันไปไม่ได้โวยไข้ไม่สมบายมีอารมณ์มันทุกข์มันก็ช่วยให้เราสุขไม่ได้แล้วเราก็คบกับความโกรธความจ็บบาตท,ที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายใจปราศจากความเมตตาราณีและอารมณ์ของเรล่านี้ก็ยึดถือว่าร่างกายของเราต้องไม่ตายร่างกายของเราต้องไม่แก่ ร่างกายขอเราต้องไม่ทุกพภาพคนที่เนื่องกับเราจะต้องอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยทราบสินทั้งหลายมันจะต้องไม่หมดไปถ้าอารมณ์จิตของเราทรงไว้ได้อย่างนี้เป็นปกติเราก็เกิดก็ไม่มีสิ้นสุดถ้าต้องไปพบกับความทุกข์ทรม,มานในคันของมันดาหาที่สุดม่ได้ นี่เป็นอนุว่าวันนี้เรามาสร้างความเข้าใจในคำว่าอดิจังและคำมาทุกขังในเบื้องต้นมันยังไม่หมดยังไม่หมดกับความจริงถ้าพูดเท่านี้ใช้ปัญญาจริงๆอารมณ์มันจะเข้าไปตัดกิเลสแต่อย่างมากถ้าเราใช้ปัญญานะถ้าฟังด้วยสัญญาเท่าไรมันก็ไม่เกิดผล ดีไม่ดีก็ออยสัญญาความจำนี่แหละไปโอโอดชาวบ้านเขากลายเป็นคนมีกิเลสนะเจนั้นขอบัรดาท่านหัางไหลจนจำไว้ว่ารูปเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้และก็รูปเป็นทุกขังมันเต็มไปด้ความทุกข์เราไม่ควรจะยึดถือรูปของเรา ไม่ควรจะยึดถือรูปของคนอื่นไม่ควรจะยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกว่ามันเป็นเราเป็นของเราควรทำใจของเราให้ออกห่างจากความปรารถนาในรูปเมื่อเราตัดอารมณ์รักในรูปทุกอย่างเส้นได้แล้วคือรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุ มีจิตรรงเกียดคิดว่าสิ่งท่านหลายเหล่านี้เป็นปัจจัยของความทุกข์หาความสุขไม่ได้เมื่อจิตใจของท่านหลุดลอยเจงลมในการก่อรูปท่านก็เป็นพระอรหันต์มันเป็นของไม่อยากอรหต่อที่นี่ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออก ใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอฏิยาสายจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา